พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า sound mind นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าการบังคับตนแก่เราคืออะไรนะครับการบังคับตนแก่เราคือพระเจ้าเนี่ยประทานจิตใจที่ถูกคุ้มครองเอาไว้ จิตใจที่มีความมั่นคงไว้ให้กับเรา เวลาเราเจอสถานการณ์ที่น่ากลัวนะครับ พระเจ้าเนี่ยจะประทานจิตใจที่เขาเรียกว่า sound mind ในภาษาเดิมแปลว่าจิตใจที่ถูกคุ้มครองเอาไว้ จิตใจที่มีสติตั้งอยู่นะครับแล้วก็ไม่กลัวจนเกินไปนะครับ ผมอยากจะพูดคำหนึ่งนะครับในสองทิโมธีบทที่สามข้อที่หนึ่งนะครับฟังดีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือ วาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว พระคัมภีร์พูดเลยนะครับวาระสุดท้ายก็คือจะมีชนชาติหนึ่งที่อยู่ในยุคท้ายสุดของยุคสุดท้ายซึ่งพวกท่านไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ พวกเราอยู่ในยุคนี้แน่ๆไม่ต้องคิดเยอะเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยุคที่มีเหตุการณ์อะไรที่มัน น่ากลัวน่ากลัวเลยว่าใช่เลยครับ ข่าวดีคือพวกท่านอยู่ในยุคนี้อย่าง เต็มภาคภูมิจริงๆและพระคัมภีร์ก็บอกว่า จงเข้าใจ เข้าใจซะว่าเป็นเวลาที่น่ากลัว น่ากลัวนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า perilous นะครับมาจากคำว่า chalipos นะครับที่แปลฟังดีนะครับอะไรที่ยาก อะไรที่อันตราย และอะไรก็ตามที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง คนที่อยู่ในยุคนี้นะครับ จงเข้าใจว่าท่านจะเจอ สิ่งที่เป็นความน่ากลัว น่ากลัวยังไงนะครับ สิ่งที่ท่านประสบนะครับจะเป็นปัญหาที่แปลกประหลาดกว่าทุกยุคสมัย เต็มไปด้วยความยากอันตรายและเสี่ยงมากๆคริสตจักรในจีนนะครับเวลาจะเริ่มนมัสการด้วยกันนะครับต้องมีการใช้รหัสลับ แล้วจะไม่มีการแจ้งสถานนมัสการก่อนนะครับก็แจ้งรหัสลับแล้วทุกคนก็จะเดินทางไปนมัสการร่วมกัน นี่คือยุคก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่ค่อยแปลกใจผมอยากให้ท่านจงเข้าใจว่ายุคสุดท้ายนี้นะครับ บางอย่างจะดูอันตรายมากๆบางอย่างจะเต็มไปด้วยความเสี่ยง บางอย่างจะเป็นอะไรที่ยากมากที่จะต้องทำพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลก็เลยพยากรณ์ถึงยุคท้ายสุดยุคสุดท้ายว่าจงเข้าใจวาระสุดท้ายเป็นวาระที่น่ากลัว ถ้าเราไปดูในพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์นะครับตอนต้นๆนี้นะครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนในเรื่องเรื่องหลายประเด็นเลยครับเช่นเรื่องของตราแตรขันนะครับถ้าใครไม่ฟังนะครับผมหนุนน้ำใจจริง ท่าน อย่าเรียกว่าคนฟังเลยต้องฟังเลยดีกว่านะครับผมทำเอาไว้ในชุดวิวรณ์นะครับท่านต้องฟังเพราะว่าท่านจะไม่เข้าใจเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยุคสุดท้ายนะครับมีหลายเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะม้าสามตัว สามสี่ตัวแรกนี่นะครับจะมีโรคระบาด มีสงคราม มีการกันดารอาหาร ในระดับที่ทำให้คน ถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งในสามหรือว่าหนึ่งในสี่เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับอาจจะเสียชีวิตไปทั้งโลก ปัจจุบันนะครับ ประชากรโลกมี เจ็ดพัน ล้านคน ถ้าพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์เขียนและตรงตามตัวอักษรเป๊ะเลยนะครับ จะมีคนตายทั้งหมด สมมุติว่าหนึ่งในสี่นะครับ ผมจับหนึ่งในสามสี่ไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะโทษที ก็จะหนึ่งในสามใช่ไหมฮะหนึ่งในสาม ก็ตายประมาณ สองพัน ล้าน ท่านคิดดูว่าเวลาที่คนตายถึง สองพัน ล้านคนทั่วโลกเนี่ย มันจะเป็นเวลาที่ท่านมีความสุขมากเลยแหละครับ ท่านจะมีกระจิตกระใจดูซีรีส์เกาหลีไหมครับ ท่านจะมีกระจิตกระใจ ชิลไม่มาโบสถ์ไหมฮะ ท่านจะมีเวลาทำตัวเล่นๆไหมฮะ มันเป็นเวลาที่ น่ากลัว พี่น้องเข้าใจไหมฮะ มันเป็นเวลาที่น่ากลัวมากๆ มันจะมีการข่มเหงคริสเตียนใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนในโลกนี้นะครับ ผมเคยพูดเป็น personal นะครับ ตัวนี้คงพูดไม่ได้ แต่ว่าพูดในกลุ่มแคร์นะครับ ว่ามันรูปแบบมันอาจจะเป็นเหมือนที่ ที่สื่อปัจจุบันพยายามจะให้ความเข้าใจนะครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ สมมติวันนี้ท่านติดอยู่ใน Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช แล้วทั้งคริสตจักรเลยนะครับ ดันไปจัดงานฟื้นฟูที่นั่น แล้วอยู่ดีมีคนบ้านะครับ ถือปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงกราดไปทั่ว Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช นั่นแหละครับ เวลาที่น่ากลัว ท่านว่าน่ากลัวไหมอะทหารเอารถฮัมวี่บุกเข้าไปแล้วไปไล่ยิงคน ฟังดีนะครับ อืม เวลาที่น่ากลัวแบบนี้นะครับ มันจะมาแน่ๆ ผมไม่ได้ต่อต้านชีวิตที่มีความสุขนะครับ ถ้าท่านคาดหวังว่ายุคท้ายสุดนี้นะครับ ท่านจะตายเองตายไปเลยนี่นะครับ ไม่ได้นะครับ ท่านฆ่าตัวตายไม่ได้ ท่านไม่รอดนะครับ หนึ่ง สอง คือว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่ท่านคิด มันจะไม่มีอารมณ์ ไปเซลฟี่ตามร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เอารูปมาโพสต์บน Facebook มันคงจะเป็นเวลาที่เราอลหม่านมากทีเดียว อาจจะต้องมีการวางแผน อาจจะบอก อาจจะต้องเชื่อฟังกันจริงๆ ถ้าท่านเป็นประเภทนะครับ มีความคิดเห็นมากๆนะครับ ท่านอาจจะเป็นคนที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ในอันตรายอันน่ากลัวก็ได้ เพราะว่ายุคสุดท้ายนะครับ เราไม่ต้องการคนเก่ง ท่านเก่งยังไง ท่านก็โง่กว่าพระเจ้าอยู่ดี ท่านจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้านะ ไม่ ไม่เชื่อฟังผมนะครับ ผมไม่ได้ว่าท่าน นะครับ ก็เรื่องจริงผมก็โง่กว่าพระเจ้านะครับ เลยครับ ผมส่งซิกว่าแรงนี้แล้วนะครับ ขอโทษด้วยครับ ครับ แบบว่า หมายว่าไงครับ มันเป็นเวลาที่ มันต้องประสบปัญหาที่แปลกกว่าทุกยุคสมัย อาจจะมีการบังคับรับเครื่องหมาย ใครไม่รับเครื่องหมายเข้าเซเว่นไม่ได้ ขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ อาจจะมีการใครไม่รับเครื่องหมายเราเป็นคริสเตียนนะครับ บอกไม่รับเครื่องหมายเราไม่รับเลยบางอย่างนะครับ เขาก็ต่อต้านเรา แล้วก็รู้สึกว่าไอ้คนนี้เป็นผู้ขวางโลก อาจจะโดนข่มเหงด้วยวิธีการนี้ก็เป็นไปได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมบอกได้คำเดียวว่า ที่ท่านเจอนะครับถ้าท่านยังเป็นคนที่ เอะอะมาแค่ข่าวนี่นะครับท่านก็หวั่นไหวใหญ่โตนะครับท่านต้องรีบกลับไปรื้อบ้านท่านทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่จริงๆฮะ มันไม่มั่นคงจริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้ท่านสั่นไหวเอะอะก็น้อยใจนะครับหรือว่าท่านเองก็เป็นสายชิลหรือว่าทำอะไรที่เป็นความชอบความรักท่านท่านไม่เตรียมตัวนี่นะครับ แน่นอนครับช่วงนี้ช่วงที่เป็นโควิดนะครับ มันจะโชว์มาเลยนะครับว่าท่านเนี่ยดำเนินชีวิตเบื้องหลังยังไง ถ้าท่านดำเนินชีวิตอย่างดีรักพระเจ้า เก็บหอมรอมริบอาหารไว้นะครับท่านก็น่าจะไปอยู่ได้รอดได้อยู่หรือท่านอาจจะมั่นคงได้อยู่แต่คนที่ไม่เคยใส่ใจชีวิตตัวเองนะครับ เขาเรียกว่าปะปนในฝูงชนนะ ท่านก็ชิลท่านก็เป็นคริสเตียนที่ดูเหมือนดีในกลุ่มชนฝูงใหญ่นะครับมันจะ show up มาเลยนะครับว่าสุดท้ายอ่ะท่านอาจจะเป็นคนที่มีพื้นฐานบางอย่างในชีวิตที่มัน มันไม่มั่นคงนะครับมันอันตรายจริงๆนะครับอันตรายครับต้องฝึกหลายๆอย่างจริงเพื่อท่านจะอยู่รอดแต่เรื่องที่ที่ควรฝึกมากๆคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้ขู่นะครับ พูดเรื่องจริง The very serious และคริสเตียนน้อยมากเลยนะครับที่คิดเรื่องแบบนี้ อาจจะเป็นโบสถ์แปลกๆอยู่โบสถ์เดียวที่ สอนเรื่องประมาณนี้สไตล์นี้จริงจังขนาดนี้นะครับ อาจจะมีหลายโบสถ์นะครับแต่โบสถ์เราจริงจังมากเรื่องพวกนี้นะครับพระคัมภีร์พูดเรื่องที่ท่านต้องฝึกมากที่สุดเลยนะครับในการที่จะฝ่าอันตรายไปได้รู้ไหมครับเรื่องอะไร โรมแปดสิบสี่นะครับเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใครคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์มีพระสัญญาในพระธรรมโรมบอกว่า พระเจ้าเนี่ยจะนำบุตรของพระองค์ ในคำนี้นะครับใช้คำว่าอโกนะครับคำว่า lead หรือคำว่าอโกนะครับเป็นภาพของคนที่ยื่นมือออกมาเพื่อจะนำคนบางคนไปด้วยความอ่อนโยน หมายว่าไงครับ เป็นความจริงเสมอในพระคัมภีร์นะครับตอนพระเยซูมาเกิดนะครับพระเจ้าเนี่ยก็ส่งทูตสวรรค์นะครับมาเตือนพระเยซูให้หนีไปที่อียิปต์ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พระเจ้าเนี่ยไม่ได้เอาบางทีพระเจ้าไม่ได้ snatch เราออกจากความอันตรายทันทีนะครับ พระเจ้าใช้วิธีให้เราเชื่อฟังและทำตามเพื่อจะหลบหลีกจากภัยอันตราย พี่น้องเข้าใจไหมครับอืม นะครับในยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสามนะครับบอกว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลและเพราะพระองค์ไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งกับท่านทั้งหลายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ คำว่านำไปสู่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า shield นะครับมาจากคำว่า odegio นะครับแปลว่าไกด์ที่จะโชว์นักท่องเที่ยวถึงทางที่ปลอดภัยที่สุด พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงเรื่องชัดเจนว่าพระวิญญาณมีหน้าที่หนึ่งคือปกป้องท่านให้ปลอดภัย พี่น้องเข้าใจไหมครับ บอกว่าพระวิญญาณเนี่ยเตือนพระเยซูไม่ให้ไปบางงานเช่นงานเทศกาลอยู่เพลิงนะครับพระวิญญาณทรงนำพี่น้องพระเยซูก็บอกว่าท่านก็ไปสิและโชว์ให้โลกรู้เลยว่าท่านเป็นใครนะครับ เหมือนประชดพระเยซูนะครับพระเยซูบอกว่าเวลาของท่านเวลาอะไรก็ได้ แต่เวลาของเราไม่ใช่เวลาของท่านเลยประมาณนี้นะครับพระเยซูก็เลยไปกลางเทศกาล พระวิญญาณเตือนเปาโลไม่ให้ไปบางที่พระวิญญาณเตือนคริสตจักรว่าจะมีการกันดารอาหารข่มเหงพระราชกิจนี่คือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฟังดีนะครับในยุคสุดท้ายนี้นะครับ การปกวันวันที่ผมจำได้เทนเวอร์เทนที่วันนะครับ มีบางคนนั้นเป็นคริสเตียนนะครับพระวิญญาณเนี่ยบอกเขาว่าให้ออกจากที่ตรงนี้ที่ซ่อนอยู่นะครับซึ่งดูปลอดภัยมากให้ย้ายที่ตรงนี้เวลานี้ทันที และเขาเนี่ยก็เชื่อฟังแล้วเขาก็ไปชวนคนข้างๆนะครับ ที่เป็นน่าจะเป็นคริสเตียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคนข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่ได้ฟังเสียงพระวิญญาณนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับคนที่เป็นฆาตกรนะครับก็มาตรงนั้นจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ไปหลบอีกที่หนึ่งเขาก็เลยไม่เห็น แล้วเขาได้ยินเสียงปืน สุดท้ายครอบครัวนี้ที่ไม่ฟังเสียงของพระวิญญาณในการเตือนนะครับก็เสียชีวิตในที่สุด พระเจ้าผมผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะครับแต่ว่า พระเจ้าเนี่ยเตือนภัยจริงๆนะครับแล้วก็เหตุการณ์มีคนหนึ่งเป็นคริสเตียนนะครับวิ่งเข้ามาที่ ที่นั่นนะครับแล้วก็คิดว่ามีเหตุปืนยิงก็เลยวิ่งเข้าไปหารถทหาร แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมครับพระวิญญาณบอกว่าอย่าไปอย่าไป ใครมันจะไปคิดว่ารถทหารมันไม่ใช่รถทหารน่ะมันเป็นรถฆาตกร นะครับแล้วพอวิญญาณเตือนเขาก็เลยหลบไปรถอีกคันหนึ่งสุดท้ายกระสุนปืนเฉี่ยวหน้าไปนิดเดียว สุดท้ายก็รอดตายเพราะได้ยินเสียงของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เวลาสุดท้ายนะครับจะเป็นเวลาที่น่ากลัวฟังดีนะครับอย่า entertain ชีวิตมากเกินไป อย่าอย่ามัวเมากับความสนุกสนานมากเกินไป สนุกได้ฮะดูหนังเรื่องนึงอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่อย่าดูถี่เกินไป อย่าอย่าเน้นการไปสนุกสนานด้วยการเที่ยวมากเกินไปไม่ได้ผิดนะครับแต่อย่าอย่าเขาเรียกว่าพระมีใช้คำว่า เอ่อเมาอะก็คือว่า กินเหล้าเนี่ย อาจารย์หมอเคยเทศนานะครับกินเป็นพิธีเนี่ยพอได้แต่อย่ากินให้เมา หมายว่าไงฮะบางเรื่องนี้นะครับเวลาเราทำมากไปเช่นเราไป search gadget บางตัวนะครับแล้วเราก็มัวเมามัน สาละวนกับมันมากเกินไปอาการของการเสพอะไรมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ท่านเมา คนเมาเนี่ยไม่มีสติ คนเมาเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงคนเตือน มีพี่น้องคนหนึ่งที่สวิสนะครับ รู้จักกันเลยเป็นธรรมกิจนะเป็นคนรักพระเจ้านะครับพระวิญญาณเตือนเขาว่าอย่าไปอย่าไปที่ตุรกี แล้วเขาตัดสินใจยกเลิกตั๋วหมดเลยสรุปแล้วเมืองที่ไปเป็นเมืองที่มีแผ่นดินไหวใหญ่ น้องเข้าใจไหมครับ และฟังดีนะครับ ผมเตือนเลยท่านอย่างหนึ่งนะครับ ท่านต้องเป็นคริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรเท่านั้น อย่าไปไปมามาฟังดีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเปิดเผยพระปัญญาอันซับซ้อนของพระองค์ เพื่อให้ทูตสวรรค์และผู้ปกครองเห็นผ่านทางคริสตจักรเท่านั้น พี่น้องเข้าใจไหมบางเรื่องที่เราคุยกันนี่นะครับ ผมผมจะเล่าได้เฉพาะคนที่มาแคร์หรือว่าคนที่แบบ personal ที่ผมไม่ออนไลน์นะครับเพราะผมพูดออนไลน์ไม่ได้นะครับผมก็พูดเลยบางอย่างบางคนก็จะหาว่าผมติ๊งต๊องนะครับ ผมไม่ติงตองนะครับผมก็เรียนหนังสือมาเหมือนกันก็ไม่โง่ขนาดนั้นนะครับ ก็ ยังกินข้าวถูกจานอยู่ใช้ช้อนส้อมเป็นอยู่นะคือ คือ ผมว่าบางเรื่องมันเป็นพระปัญญาของพระเจ้าอ่ะ แล้วมันเปิดเผยผ่านทางคริสตจักรเท่านั้นพี่น้องฟังดีนะครับ อย่าอย่าเป็นคริสเตียนไปไปมามานะครับเอาสักที่หนึ่งพระเจ้าเรียกแต่ที่นั่นที่นั่นนะครับ เอ่อ มัน มันเป็นวาระที่อันตรายฟังดีนะครับคนนำทางตาบอดจะนำท่านไปตาย พี่น้องเข้าใจไหมฮะ คนนำทางตาบอดจะนำท่านตายท่านต้องอยู่ในคริสตจักรที่ใดที่หนึ่งที่พระเจ้าเรียกท่านจริงๆนะครับผูกพันตัวแล้วก็ระวังระวังจริงๆเพราะว่ายุคสุดท้ายไม่ใช่เรื่องล้อเล่นผมไม่รู้ปีหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ผมบอกได้คำเดียวว่าน่าจะหนักกว่าปีที่แล้ว มันจะไม่เบาขึ้นคนพระคัมภีร์ให้ภาพเปรียบเทียบว่าเป็นภาพของผู้หญิงปวดท้องคลอด ผู้หญิงปวดท้องคลอดเนี่ยมันจะท้องแข็งแล้วมันจะแข็งถี่และนานขึ้น เพราะฉะนั้นโดยหลักการพระคัมภีร์นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดวิกฤตต่างๆนี่นะครับมันจะไม่ทุเลาลงมันจะหนักกว่าเดิม ถ้าไม่มีการเดินขบวนต่อต้านมันก็จะหนักกว่าเดิมถ้าไม่มีโรคระบาดมันจะหนักกว่าเดิมมันจะนานกว่าเดิมมันจะหนักกว่าเดิม และพระคัมภีร์ให้เกณฑ์ชัดเจนมันจะมีคนตายเยอะมากแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นขนาดมันมากกว่า World War สอง เยอะไม่รู้มหาศาลขนาดไหนผมไม่รู้ว่าจะมีโคตรโรคระบาดออกมาล่าสุดมีหนังออกมาทำมาชื่อโควิดยี่สิบสามนี่นะฮะ ชื่อซองเบิร์ดนี่นะครับออกมาว่า มันเป็นการจำลองว่าถ้าปีนี้มันไปถึงสองพันยี่สิบสามนะครับโลกแล้วมีโควิดจะเป็นยังไงเขาบอกว่าจะมีค่ายกักกันคนที่ติดเชื้อ เอาไปรวมกันในค่ายเป็นคนสมองบวม แล้วเขาจะมีการดีเทคแล้วก็จับตรวจจับคนทั้งหมดเลยนะครับใครถ้าใครไม่มีปลอกแขนนะครับก็จะโดนยิงตายอาจจะติดเชื้อผมไม่รู้ถ้าสมมตินะครับมีเชื้อที่ร้ายแรงบางอย่างเกิดขึ้นมาแล้วคุณไม่ฉีดวัคซีนแล้วคุณจะต้องแย่แน่ๆนะครับเขาก็ต้องบังคับท่านฉีดอยู่ดี พี่น้องเข้าใจไหมครับโลกท้ายสุดนะครับมันจะเป็นเหมือนในหนังในการ์ตูนเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมว่ามีโอกาสสูงมากมันถ้าฟังดีนะครับพระคัมภีร์ในสองเทสโลนิกาบอกว่าเรื่องพวกนี้ถูกวางแผนไว้นานแล้ว โลกเนี่ยถูกเชฟไปให้เพื่อมีการรับเครื่องหมายทุกคนเพราะอะไรไหมครับโลกมันถูกเชฟไปโดยการที่ว่าสอนให้คนใช้ e-wallet หมดเลยทั้งป้าขายไก่ย่างก็ยังรับได้เลย สอนให้คนไม่ต้องใช้เงินสดหนึ่งนะครับเพราะว่าการคุมมันคุมได้ถ้าเป็นเงินสดเป็นแบงค์แบงค์เนี่ยคุมไม่ได้ เรื่องที่สองนี่นะครับ มันทำให้ทุกคนจำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายของความปลอดภัยบางอย่างเพื่อจะเข้าสถานที่บางประเภท มันกำลัง move ไปสู่จุดของการที่เหมือนกับที่พระคัมภีร์พยากรณ์ไม่มีผิดเลย ถ้าท่านดูด้วยความเป็นจริงนะครับท่านจะรู้เลยว่าโลกมัน move ไปตรงนั้นแล้วจริงๆปีที่แล้วนะครับต้นปีพูดเนี่ยคนก็บางคนก็จะไม่เข้าใจผมนะฮะอาจจะรู้ว่าผมติ๊งต้องนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าพระวิญญาณเร้าใจผมจริงๆว่าบางเรื่องเนี่ยมันจริงจังมากๆ แต่ผมรู้อย่างเดียวนะครับว่าเราไม่ต้องกลัวเพราะอะไรไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเรา พระวิญญาณสุดจะบอกว่าถ้าจะทำไมห้ามจัดตรงนี้เวลานี้พระวิญญาณสุดจะเตือนให้เราหนีก่อน ที่ที่อาจารย์หน่อยเอามาที่เบรุตนี่นะครับพระวิญญาณเล้าใจศิษยาภิบาลมากเลยถ้ามีลักษณะของการหัวคิดว่าไม่ควรจะมีอะไรและใจไปอีกทางเนี่ยมันเป็นสภาพของคำว่าอโกยคำหนึ่งคือการเป็นเชือกดึงคอสัตว์ สัตว์มันไม่มีความเข้าใจแต่เจ้าของดึงเพื่อจะให้มันปลอดภัย แล้วมีอาการขัดแย้งเนี่ยท่านต้องมี pastor คนหนึ่งดีมากบอกว่าในในประเทศในมอสโกนี่นะครับ จะมีระเบิดพลีชีพเยอะมากนะครับ แล้วเขาบอกเขาสอนลูกแกะเขาเลยบอกว่าถ้าคุณน่ะรู้สึกว่ามีอาการ ไม่สบายใจที่จะต้องลงไปในรถไฟใต้ดินเมื่อไหร่นะให้คุณไม่ลง เพราะมันเป็นการเตือนของพระวิญญาณพระวิญญาณเตือนแบบเหมือนกระตุกไปที่ใจอ่ะดึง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 ว่าอย่าทำอย่าเดินนะครับแล้วสุดท้ายนะครับมีครั้งหนึ่งที่เขาไม่ขึ้นรถไฟใต้ดินเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ขบวนนั้นนะมีระเบิด พี่น้องฟังดีนะครับเรื่องเดียวเลยนะครับที่ทำให้ท่านปลอดภัยในยุคสุดท้ายคือเรื่องอะไรไหมครับ ฝึกเชื่อฟังเสียงพระวิญญาณ ฟังดีนะครับถ้าท่านไม่เคยเชื่อฟังเรื่องอะไร แบบดูเหมือนไร้สาระท่านเป็นคนไม่ค่อยตามพระวิญญาณท่านเป็นคนสไตล์เนื้อหนังนะทำตามความคิดทำตามใจท่านนะครับฟังดีนะครับท่านจะเป็นคนที่ฟังเสียงพระวิญญาณชัดท่านต้องเป็นคนไงไหมเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณ ถ้าเปรียบเทียบนะครับในร่างกายเรามีหมาดำกับหมาขาวสองตัวนะครับ หมาดำคือเนื้อหนัง หมาขาวคือนะครับเป็นฝ่ายดีนะครับสมมติว่าเป็นเป็นสไตล์เป็นเป็นเป็นเหมือนกับให้ให้เป็นฝ่ายวิญญาณนะครับถ้าท่านเนี่ย entertain ให้อาหารหมาดำเยอะเช่น ดูซีรีส์เยอะเกินไป นะครับสนุกบ้างผมไม่ว่าผมก็ดูนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบดูทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้นะครับดูซีรีส์เยอะไปนะครับวันๆก็ไปเที่ยวเยอะเกินไปนะครับผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องนี้นะครับไม่ได้ว่าใครไม่ได้ตัดสินใคร หรือว่าท่านกินเยอะไป วันๆก็ฉันจะกินที่นั่นกินที่นี่กินห้าวัน เมนูนี้แบบ เยอะไปหมดเลยนะครับหรือว่าอะไรพวกนี้ท่านกำลังให้อาหารเนื้อหนังมากเกินไป พี่น้องเข้าใจไหมพระคัมภีร์บอกทุบตีพระคัมภีร์ภาษาเดิมใช้คำว่าทุบตีคือทุบตีจนมีรอยเขียวช้ำเชื่อฟังไหม <coughs> จะดูหนังเหรอ <coughs> จะเล่นเกมยิงยิงเหรอ <coughs> ลบมันทิ้งเลยลบมันทิ้งเลยลบมัน uninstall มันเลยนะครับ ท่านต้องเป็นคนอย่า entertain เนื้อหนังอย่าประเภทรับตาพ่อแม่รับตาศิษยาภิบาลกลับบ้านไปก็ไปเปิดเกมเล่น ยิงไอ้นั่นหัวแตกหัวกระจุยหัวกระจุยทำไปเลย หมาดำได้ตัวใหญ่ๆมันถึงเวลาจะได้เชื่อฟังเนื้อหนังไงเพราะทำแต่ตามใจเนื้อหนัง ดูดิใครจะไม่กล้า install อีกนะครับ ไอเกมโหดๆเกมฆ่ากันเกมอะไรพวกนี้นะครับท่านเล่นไปนะฮะเล่นไปมากๆนี่นะครับ ท่านทำให้หมาดำมันตัวโต นะครับ แต่ว่าถ้าฟังดีนะครับท่านต้องให้หมาขาวตัวโตๆทำไงรู้ไหมฮะวันมันตื่นมานะ อ่านพระคัมภีร์เรื่องแรก โอ้นะฮะ ครับ กลัวเหรอโอเค <laughs> สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับฟังดีนะครับท่านต้องให้อาหารเอ่อเป็นฝั่งสีขาวมากๆนะครับตื่นมานะครับเรื่องแรกที่ท่านควรนั้นท่านไม่ควรเปิดมาปุ๊บฟังดีนะครับ เช้าวันนี้ผมตื่นขึ้นมาปุ๊บนะครับปกติผมจะฟีด Facebook บ้างนะครับผมอะตัดสินใจเปิดเพลงนมัสการแล้วผมนอนเลย ผมตัดสินใจที่ไม่ฟีดมันฝึกวินัยตัวเองไปเรื่อยๆอย่าฟีดตัวเองด้วยเรื่องเนื้อหนังมากฟังพระวจนะเยอะๆนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเปิดมันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับท่านมันจะโควิดโควิดท่านก็ฟังไว้ทั้งคืนเลยนะครับฟังให้มันถึงดีกาไปเลยนะครับอธิษฐานภาษาพระวิญญาณนะครับโอ้โห อภิมหาฝ่ายพระวิญญาณลุกขึ้นมาปุ๊บเดินไปข้างล่างนะครับคนแสบตาโอ้พระสิริพระเจ้ามาจากหน้าของพี่ โอ้ผมรับไม่ได้โอ้หน้าพี่มันมีพระสิริพระเจ้าโปรดเอาผ้าปิดตาของพี่ด้วยเถิดอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาให้มันขนาดนั้นไปเลยนะฮะให้ให้ให้มีคนผีเข้าเดินเข้ามานะครับพอท่านเดินไปใกล้ๆนะมันตัวโยกโยกโอ้ โอ้โอ้โอ้คนมีการเจิมอะไรอย่างนี้นะฮะเอาให้มันขนาดนี้ไปเลยนะครับไม่ใช่มันเดินมาปุ๊บไอ้บาซีรีส์ผีด่านะครับ นะครับไม่ไม่ work ไม่ work นะฮะหรือว่าวันๆนะครับท่านก็ มัวเมาอยู่กับ YouTube อะไรบางเรื่องนะฟังดีนะครับบางเรื่องเนี่ยมันเป็น area สีเทาเช่น ฝึก ดนตรีสมมตินะฮะไม่ได้ผิดนะฮะแต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยมันจะไปกลายเป็นการว่าการเสพมากเกินไปเป็นการมัวเมา เอาพอดีพอดีนะครับอย่ามากเกินไปหมายว่าถ้าท่านให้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 อาหารเนื้อหนังมากๆนะครับ ลบทีไรนะครับหมาดำกัดชนะทุกที ท่านก็เลยแพ้ไงง่ายๆเลยก็ให้อาหารมันเยอะพี่น้องเข้าใจไหมฮะ ท่านต้องให้อาหาร ฝ่ายพระวิญญาณมากๆนะครับแล้วฟังดีนะครับพอท่านเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณมากๆนะครับเสียงพระวิญญาณจะชัดมากแล้วพอเสียงพระวิญญาณชัดนะครับท่านจะปลอดภัยตลอดนะเพราะพระวิญญาณจะเตือนท่านชัดมาก ท่านจะรู้เลยนี่เสียงพระวิญญาณอันนี้ไม่ใช่เสียงพระวิญญาณผมรู้เลยเสียงพระวิญญาณบอกให้ผมโอนเงินให้คนนี้เร็วหน่อยพระวิญญาณบอกให้ผมทำอย่างนี้ผมทำเลย บางทีก็ช้ามีแบบใช่เหรอ นะครับ เวลาอากรมใช่เหรอเนี่ยคืออาโกอยู่กำลังดึงใจอยู่ แล้วฟังดีนะครับท่านจะอยู่ในโบสถ์ไงก็ตามฟังผมดีๆนะครับ พระพรเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าสมมุตินะครับอยู่ท่ามกลางคนที่มีพระพรการเงินมากมายเลยนะครับแต่ท่านโกงสิบลดนะครับจะเป็นเงินเล็กเงินน้อยนะครับถ้าไม่เคยใส่ใจไม่เคยมีวินัยไม่เคยสนใจนะครับท่านก็ยังจนเหมือนเดิมผมรับประกัน พระพรเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วฟังดีนะครับขนาดเรื่องของการการรับขึ้นไปเจอพระเยซูบนฟ้าสวรรค์นะครับคนหนึ่งคนสองคนโม่โม่แป้งด้วยกันนะครับโม่แป้งคือคนที่อยู่ที่ต่ำสุดในสังคม คือเป็นคนที่ต้องไปทำโม่แป้งสามชั่วโมงได้ได้แป้งทำขนมปังได้สี่ก้อนเองมันเป็นงานชั้นต่ำ งานใช้แรงงาน พระมีบอกไว้พระเจ้ารับคนหนึ่งละคนหนึ่ง สองคนอยู่ทุ่งนาด้วยกันรับใช้พระเจ้าด้วยกันทำอะไรบางอย่างด้วยกันทำด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับพระเจ้ารับคนหนึ่งละคนหนึ่ง ฟังดีความรอดก็เป็นเรื่องส่วนตัว ฟังดีนะครับท่านจะหมกมุ่นในเรื่องอะไรปิดตารับอยู่ในมุมลับเปิดมือถือหันกล้องไปทางซ้ายไม่มีใครเห็นอย่างนี้ก็เรื่องของท่าน แต่สุดท้ายอ่ะวันที่พระเจ้ารับไปอ่ะอย่ามาดึงกางเกงใครละกัน ไอ้เพื่อนนี่มันลอยขึ้นไปแล้วเฮ้ยลอยไปแล้วเฮ้ยดึงกางเกงกางเกงเขาหลุดลงมาเขาไม่สนหรอก เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนชุดแล้วเขาปล่อยกางเกงหลุดแต่ถอดเข็มขัดปุ๊บร่วงท่านก็ร่วงมาที่พื้นเลย คอยดูดิรับประกันมีแน่ นะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่อง personal เลยนะครับแต่ว่าท่านไม่สามารถเวลาสุดท้ายเป็นเวลาที่น่ากลัวแต่ท่านจะไม่ต้องกลัวเพราะอะไรไหมครับท่านมีไกด์มีมีอเดมีอเดโกที่เป็นคนที่พาท่านผ่านสถานการณ์อันตรายไปได้ถึงที่ปลอดภัย พระคัมภีร์บอกพระวิญญาณมีพันธกิจหนึ่งคือการนำคริสเตียนให้เกิดความปลอดภัยในชีวิต บางเรื่องที่พระเจ้าเตือนนี้นะครับรับประกันเลยผมจำได้มีเรื่องเรื่องสุดท้ายนะครับผม เคยมีคนมาชวนผมไปลงทุนนะครับผมก็ช่วยผมก็ลงทุนไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วเขาก็เหมือนทำคล้ายๆกับสไตล์ตกทองอ่ะก็พาไปเจอว่าได้คืนเงินผมด้วยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โชว์ว่าไปเอาอะไรมาเป็นทองคำออกมาไปขายให้ผมเห็นนี้นะครับแล้วพอขากลับนะครับเขาก็บอกว่าอยากได้เงินเพิ่มอีก สามแสน ผมก็กลับมาผมก็ดูน่าเชื่อถือมากเลยนะเอาพูดจริงผมกับภรรยานี่ก็เออเขาก็ดูโอเคนะนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ไปถามภาษาพระวิญญาณกัน ไอ้ถามตั้งแต่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับตลอดทางเลย อยู่ดีๆนะครับ ผมเนี่ยก็พูดออกมาวินาทีเดียวกับภรรยาเลยบอกว่าอย่าเร่งร้อนร่ำรวยจะไม่มีโทษก็หาไม่ได้ พระวิญญาณเตือนเลยอย่าอย่าเร่งร้อนร่ำรวย แล้วพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ปฏิเสธเข้าไป กลายเป็นว่าเขาไม่เอาเงินผมเขาเขาเอาเงินผมหายไปเลย มันก็ไม่เยอะมากก็ยังโอเคอยู่ผมก็ยกให้เขาไปเลยช่างผมไม่สนใจผมไม่ตามละ แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรพระวิญญาณเตือนผมไงพี่น้องเข้าใจไหมท่านต้องระวังจริงๆยุคสุดท้ายเป็นยุคที่น่ากลัว พี่น้องเอเมนไหมครับเรื่องที่ท่านต้องเตรียมที่สุดคือเรื่องอะไรไหมครับถ้าวันหนึ่งมีดมาจ่อคอนะครับท่านจะไม่ปฏิเสธพระเยซูนั่นเรื่องนั้นต้องฝึกไว้ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงวันๆก็วันๆก็เหยียบหน้าพระเยซูทุกวันน่ะ ถ้าเลือกได้นะครับตอนที่ท่านไปดูหนังโป๊นะครับท่านไปสูบบุหรี่กินเหล้าเล่นเกมยิงหัวเนี่ยครับทั้งที่รู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับท่านเอารูปพระเยซูเนี่ยที่ตีกางเขนเนี่ยหน้าเละๆนี่นะครับท่านเอาโยนไปที่พื้นแล้วท่านเอาขาท่านเนี่ยขยี้ตรงหน้าพระเยซูด้วยความสบายใจแล้วท่านก็กินน้ำส้มไปด้วย ก็ท่านดูหมิ่นพระเกียรติพระเจ้าไง ทำประจำอยู่แล้วทำอีกสักรอบมันจะเป็นอะไรไป ไหนๆก็เหยียบย่ำพระโลหิตอยู่แล้วไม่ค่อยยำเกรงพระเจ้าอยู่แล้ว มันจะเป็นอะไรไปถ้าจะเหยียบย่ำพระโลหิตพระเยซูอีกสักครั้งถ้าจะดูถูกพระเยซูต่อหน้าสาธารณชนอีกสักครั้งมันจะเป็นอะไรไปก็ทำอยู่แล้วประจำอยู่แล้ว ลับหลังปิดประตูก็ทำอยู่แล้ว พี่น้องเอเมนไหม ผมรับประกันเนี่ยท่านไม่รอดแน่ถ้าท่านดำเนินชีวิตแบบหละหลวมอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องอันตรายมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมหนุนน้ำใจจริงๆพี่น้องออนไลน์นะครับทุกคนนะครับอย่าอย่าประมาทจริงๆนะครับยุคสุดท้ายเป็นยุคที่น่ากลัว ยากอันตรายและเสี่ยงมากๆอาจจะไม่มีอาจจะใครจะมานมัสการพระเจ้าจะจับหมดเลยก็ได้นี่นะครับ มีโอกาสสูงมากเลยในยุคในยุคท้ายสุดนี้พระคัมภีร์บอกว่าตัวหนึ่งที่มันยั้งไม่ให้แอนติคริสต์ปรากฏตัวก็คือคริสตจักร ถ้าเอาคริสตจักรออกไปได้นะครับมันจะปรากฏปรากฏตัวบนแผ่นดินโลก ก็มีหลายทฤษฎีนะครับอาจจะเป็นแบบไม่ให้มีการนมัสการอาจจะ อะไรผมไม่รู้แหละแต่ anyway อ่ะคือมันพยายามจะกำจัดแรงที่มันต้านทานอำนาจตัวนี้เอาไว้อยู่แล้ว และฟังดีนะครับเป็นแผนการระดับโลกปล่อยบล็อกเชนมาก่อนทำให้มีการโอนเงินทั่วโลกได้โดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคาร นู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ชัดไม่รู้จะชัดยังไงมันกำลังเชฟไปถึงจุดที่ ที่ ท่านต้อง เริ่ม ไม่สบายใจ แต่จิตใจมั่นคงไม่กลัวแต่ไม่ถือว่าเป็นเรื่อง ละเลยได้ ฟังดีนะครับ บางคนนี้นะครับผมผมผมจะจบแล้ว ไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมไปฟิตเนสนี่นะครับผมจำได้นะครับผมไปยกนี่นะครับ มันมีช่องให้เสียบน้ำหนัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ผมไปถึงอันนึงแล้วผมก็ดึงผมดึงไม่ขึ้นเลยนะฮะเขาเสียบระดับสูงสุดเลยผมไม่มีปัญญาผมก็ดึงออกมาอาจจะเสียบสามแล้วผมก็เบาๆของผมไปนี่นะฮะ ผมเรียนรู้อันนึงนะครับ ไม่มีใครสามารถยกน้ำหนัก จำนวนมากได้ ถ้าเขาไม่เคยยกน้ำหนักน้อยๆมาก่อน เข้าใจไหมฮะ เขาถ้าเขาไม่เคยเชื่อฟังพระเจ้าในการถวาย ห้าร้อยบาทเขาจะไม่มีทางถวายแสนหนึ่งได้ ฝันกลางวัน พี่น้องเข้าใจปะกล้ามเนื้อเป็นเรื่องต้องฝึกฟังดีนะครับบางเรื่องนะครับอยากทำแต่กล้ามเนื้อไม่อำนวย เพราะไม่เคยฝึก ยกยังไงก็ไม่ขึ้น ยกปุ๊บกล้ามเนื้ออาจจะเบรกเลยก็ได้เพราะว่ามันยกไม่ไหวอ่ะ ก็จะมันสุดมือมันก็ปล่อยทิ้งไปที่พื้นสุดท้ายนะครับมันก็พังทลายโดยที่ท่านไม่ตั้งใจเพราะท่านไม่เคยฝึก พี่น้องเอเมนไหมครับถ้าท่านไม่ฝึกที่จะมีวินัยมาคริสตจักรทุกสัปดาห์นะครับผมถามจริงอ่ะถึงเวลานะครับมันมีการข่มเหงอ่ะท่านจะบังคับตัวเองเข้าเฝ้าพระเจ้าได้หรอ ไม่มีหรอกเชื่อผมดี พี่น้องเข้าใจไหมฮะสุดท้ายนะครับการงานของแต่ละคนนะครับก็จะ show up มาจริงๆพอโดนไฟเผานี่นะครับ บางคนนี่ไม่เหลือเลยเลยนะที่เป็นโครงสร้าง แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พระเจ้าก็เผาคน แน่ๆเพราะท่านอยู่ที่บ้านท่านก็มานมัสการไม่ได้ไม่มีเพื่อนไม่มีไม้ค้ำ ไม่มีคนมาคอยให้กำลังใจท่านท่านเหงาเหนียวเปล่าเปลี่ยวนะครับอยู่บ้านเนี่ยครับมันก็เป็นตัวพิสูจน์ว่าท่านเนี่ย จะเอาตัวไปปักกับซีรีส์หรือท่านจะปักกับพระเยซูนะครับ พี่น้องเอเมนไหมครับมันเป็นช่วงเวลาของการสอบไล่นะครับอย่าจริงจังกับมันแล้วก็ระวังดีๆนะครับผมก็อยากหนุนน้ำใจปีใหม่ไม่ไม่ได้มาว่าท่านนะครับรักท่านมากเลยนะครับ ต้องสงวนคนแบบนี้ไว้นะครับกล้าพูดทุกเรื่อง <laughs> นะครับเพราะว่า มัน เราเรามันเป็นเรื่องจริงจังนะฮะว่าง่ายๆนะครับก็เลยหนุนน้ำใจพี่น้องทุกคนจริงนะครับแล้วก็ปีนี้ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ อยากส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ก็ นี่ก็อีกประมาณแค่ ยี่สิบนาทีนะครับมันก็จะสิ้นปีนี้แล้วนะครับ เราต้องเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ครับ <laughs> รอประโยคนี้นะฮะก็